ครับ
คุณบุญเรืองจากนนทบุรีนะคะทำบัตรกรมเจ้าท่าหายนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณบุญเรือง
ค่ะ
คุณบุญบัตรทำบัตรกรมบัตรเจ้าท่าหายบัตรอะไรอะครับ
เดี๋ยว
บัตรที่แบบผู้สูงอายุนะคะ เอ่อกรมเจ้าท่าแบบว่าเอ่อป้าไปทำตั้งแต่ เอ่อหลายปีแล้วค่ะตอนนี้ยังไม่หมดอายุตอนนี้ป้าไม่ค่อยได้ข้ามเรือเท่าไหร่แล้วเพราะว่าป้ากลัวนะกลัวว่ายน้ำไม่เป็นตอนนี้วันนั้นไปโรงพยาบาลมาว่าวันที่สิบเก้าเอ่อเนี่ย
อืม
อืม
สิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเอ่อไปโรงพยาบาลมาแล้วก็ป้าก็มาเอามาข้ามตอนนี้บัตรมันหล่นน้ำอะค่ะมันปลิวลมมันแรงปลิวหล่นน้ำป้าก็
อืม
แล้วบัตรนี้บัตรบัตรนี้ใช้ประโยชน์อะไรล่ะครับป้า
ข้ามมา เออข้ามเรือข้ามฟากข้ามเรือด่วนอะไรอย่างเงี้ยเออเสียครึ่งหนึ่งแหละค่ะเหมือนเหมือนแบบเหมือนกับบัตรประชาชนนะคะ
อืม
อ๋อออกให้โดยกรมเจ้าท่าเหรอครับ
ค่ะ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  แล้วตอนนี้ป้าก็เอ่อป้าก็เอ่อก็ก็ถามกรมเจ้าท่ากรมเจ้าท่าเอ่อคนถามที่พนักงานที่แบบที่อยู่ตามตามท่านะคะเอ่อถามแล้วเขาก็บอกว่าเออป้าไม่ต้องไปทำแล้วเออเพราะว่าเขาใช้บัตรประชาชนยื่นได้ทุกท่าเออ
อ๋อ อืม
แทน
อืม
ป้าขึ้น
ได้ใช่ไหม
ป้าป้าขึ้นเรือด่วนเอ่อหรือเรือเรือด่วนก็ยื่นบัตรประชาชนแล้วก็เอ่อเรือข้ามฟากก็ยื่นบัตรประชาชนได้เสียครึ่งนึงแล้วถ้าเกิดป้าขึ้นเรือไฟฟ้าอะไรเงี้ยไม่ต้องเสียเลยเขาเขาบอกกับป้ามาอย่างนี้นะคะแล้วตอนนี้
อืม อืม
ป้าก็ข้ามมาข้ามมาเอ่อเอ่อพนักงานอ่ะแต่แต่มีกรมเจ้าท่าอยู่ที่ที่ท่าเนี้ยที่ท่าบางสีเมืองเนี่ยท่าน้ำนนท์เนี่ยคือเขาบอกว่าท่านี้ไม่ยอมเออป้าอยากถามว่าเอ่อทำไมถึงไม่ยอมเพราะว่าทางอื่นทุกท่าเขาเอ่อเสียครึ่งราคากันหมดอะไรอย่างนี้เขาบอกไม่ยอม
อืม
สัมปทานอันนี้นะคะคุณเอ่อคุณถนอมเอ่อ
อืม
เป็นเป็นสิบสิบปีแล้วไม่ไม่เปลี่ยนสัมปทานทันทีไม่เปลี่ยนคนคนทันทีท่านี้มีอิทธิพลมากคนกลัวกลัวกันหมดนะคะแบบว่ากลัวเอ่อกลัวแบบว่าเอ่อเรือข้ามฟากผู้
อืม ป้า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 บุญเรืองป้าบุญเรืองเราไม่กล่าวหาใครนะไม่กล่าวหานะ
ผู้สูงอายุ ค่ะ ค่ะค่ะ
เดี๋ยว
ไม่กล่าวหาไม่จริงเท็จไม่รู้ป้าไม่พูดนะ
ค่ะ ค่ะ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 
อืม
เราไปสอบถามให้ไหม
เอ่อตอนนี้
เดี๋ยวป้าครับป้าตอบที่ผมถามป้าตอบที่ผมถามครับตอบที่ถามนะ
ตอนนี้ ค่ะ ค่ะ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 
อ่า
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเชิญท่านภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์นะครับท่านรองอธิบดีกรมเจ้าท่านะครับเพื่อถามถึงนโยบายเรื่องนี้นะครับท่านรองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ออพอดีคุณป้าบุญเรืองบอกว่าทำบัตรที่กรมเจ้าท่าออกให้หายก็ใช้ในการข้ามฟากนะครับเพื่อจะได้ลดครึ่งราคาสำหรับผู้สูงอายุนะครับทีนี้ก็ไปทำใหม่เจ้าหน้าที่กรมก็บอกว่าไม่ต้องทำแล้วป้าใช้บัตรประชาชนได้เลยนะครับ
เราจะได้สิทธิ์ อืม อืม
ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับท่านครับเรื่องนี้เรื่องผู้สูงอายุกับการข้ามฟากนะครับกรมเจ้าท่าเราดูแลบริการมีสวัสดิการอะไรให้ครับ
อืมเรื่องผู้สูงอายุผมเข้าใจว่าอาจจะเป็น เรื่องที่ กรมเจ้าท่าเราในฐานะที่เป็นผู้ออกใบอนุญาตให้เดินเรือประจำทางสำหรับเรือข้ามฟาก
ครับ
โดยขอความร่วมมือกับทางผู้การให้ช่วย ดูแลกลุ่ม คนเหล่านี้นะครับ ก็ก็เดี๋ยวผมจะประสานให้ในส่วนของที่เป็นปัญหาไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ครับ
ครับ ครับ มันมันไม่เชิงว่าเป็นข้อบังคับหรือเป็นระเบียบนะครับท่านเราเพียงว่าขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการที่รับสัมปทานทำเรือข้ามฟากอย่างนี้เหรอครับ
ใช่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 
อืมเพราะฉะนั้น
คือคือในส่วนของการขนส่งทางน้ำเนี่ยต้องเรียนเรียนอย่างนี้ว่า อ่ามัน เป็นแค่กรมเจ้าท่าก็ไปควบคุมกำกับ เท่านั้นเองแต่ว่าส่วนอื่นที่เป็นเรื่องของสิทธิ์หรือว่าเรื่องของการ
ครับ
อำนวยความสะดวกเนี่ยเป็นเรื่องที่ทางผู้ประกอบการจะพิจารณาให้ความร่วมมือกับทางราชการ เป็นเป็นกรณีกรณีไปนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ให้ความร่วมมือในส่วนที่เจ้าท่าอย่างเช่นอย่างที่
ครับ
เป็นปัญหาครับว่าให้ครึ่งราคาอะไรเงี้ยอันนี้เป็นแค่ บัตรหายเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมประสานออกบัตรใหม่ให้หรือว่า เดี๋ยวจะใช้บัตรประชาชนเดี๋ยวจะดูว่าอันไหนจะสะดวกกว่าจะได้ไม่ต้องมีบัตรเยอะนะครับ
ครับ
อืม
ครับคุณป้าครับ
ค่ะ
คุณป้าบุญเรืองคะ
อ่าถ้าถามป้าว่า
ค่ะค่ะ
มีอยู่บางท่าที่ไม่ลดแต่ว่าท่าอื่นเขาลดใช้บัตรประชาชนอย่างนี้พูดถูกไหมป้าถูกไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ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 
ถูกแต่ว่าก็มีอยู่ท่าท่าหนึ่งแล้วที่ไม่มีแต่ท่าเดียวที่ไม่ลดให้ป้านะใช่ไหมเพราะไม่มีบัตรนี้ใช่ไหมครับเขาเรียกหาบัตรนี้ใช่ไหมครับก็เลยอยากจะทำบัตรใหม่ใช่ไหมครับ
มีท่านี้ท่าเดียว ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะตอนนี้
อ๋อ
กรมเจ้าท่าที่ป้าเขาบอกกับป้าว่าป้าไม่ต้องทำแล้วใช้บัตรประชาชนแทนอะไรอย่างนี้อ่า
ครับ ครับแสดงว่า
แล้วตอนนี้มีมีท่าเนี่ยท่าบางสีเมืองท่าเดียวเนี่ยท่าน้ำนนท์หอนาฬิกาเนี่ย
อืม
อืมสงสัยเขาว่าสงสัยเขาว่าคุณป้ายังสาวหรือยังไม่สูงอายุแล้วเขาเลย
ข้ามฝั่งเนี่ย คือ
อืม
เขาก็เลยไม่ลดหืม
ป้าจะป้าจะเจ็ดสิบเจ็ดสิบอยู่แล้วค่ะ
ไม่เชื่อ
เออเดี๋ยวท่านรองบอกว่าเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ออก
เออ
ออกบัตรใหม่ให้
บัตรใหม่ให้ป้านะจะได้ไม่มีปัญหากับบางท่าอีกนะป้านะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋อออกออกต้องป้าก็ต้องไปทำเหรอคะยังไง
อ่าก็ก็ถ้าป้า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทำผมอย่างนี้อย่างผมผมอาจจะ
ครับ
พิจารณาเป็นสองกรณีเดี๋ยวผมอาจจะดูว่าถ้าเกิดว่ากรณีที่เป็น
ครับ
ทุกท่าให้ความร่วมมือในการที่จะลดราคาในการข้ามฟากเป็นขึ้นสำหรับผู้ที่อายุหกสิบขึ้นไปเนี่ย อาจจะให้แสดงบัตรประชาชนก็น่าจะเพียงพอเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแล้วกันป้าเดี๋ยวจะจะดูบัตรประชาชนนะครับ
ครับ เออน่าจะเพียงพอใช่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 ครับท่านเพราะมีบางท่าเท่านั้นเองถ้าพอเป็นนโยบายลงไปปั๊บขอความร่วมมือเท่านั้นก็น่าจะจบโดยที่ไม่ต้องเป็นภาระให้คนเฒ่าคนแก่จะต้องไปทำบัตรหรือเจ้าหน้าที่จะต้องมาออกบัตรอีกนะครับท่าน
อืม
ครับครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะดูแล้วก็เดี๋ยวก็จะทำให้เป็นมรรคเป็นผลนะครับ
อืม
ต้องขอบคุณป้าแล้วก็ขออภัยในความ ไม่สะดวกหรือว่าในความไม่เรียบร้อยครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับนะ
ค่ะ
ขอบขอบ
ป้านะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านรองภูริพัฒน์ท่านจะดูแลให้เรื่องของนโยบายของกรมเจ้าท่ากับผู้ประกอบการเดินเรือข้ามฟากนะป้านะ
ค่ะ ค่ะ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 
ครับป้าครับสวัสดีครับ
ขอบ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณถนอมมากขอบ
ท่านท่านรองแล้ว
ครับถามท่านรองนิดหนึ่งครับท่านครับช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นแม่น้ำต่างๆเหล่านี้เรือข้ามฟากมีอะไรจะบอกกล่าวเตือนพี่น้องประชาชนที่สัญจรทางน้ำไหมครับท่านครับช่วงหน้าน้ำท่วมเนี่ยครับ
ค่ะ อืม หรือว่า เตรียมพร้อมรับมืออะไรบ้างในช่วงนี้ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับในการที่จะทำให้ความปลอดภัยเกิดขึ้นแล้วก็ ในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงภาวะน้ำหลากเนี่ยก็จะมีในเรื่องของทั้งส่วนของพวกการเดินเรือประเภทต่างๆนะครับ ก็ได้มีการออกประกาศให้ต้องลดความเร็วนะครับการมีประกาศออกไปเนี่ยก็เป็นมาตรการถ้าเกิดว่าเป็นมาตรการแล้วเนี่ยไม่ได้รับความร่วมมือหรือว่า ไม่มีการปฏิบัติมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรในการที่จะก่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับทีนี้ก็ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ในส่วนของพวกการเรือก็มีการให้ความร่วมมือนะครับ
ครับ
ในการที่จะลดความเร็วแล้วก็ประชาชนก็ต้องช่วยกันนะครับในส่วนของทั้ง เรือที่ข้ามฟากนะครับช่วงนี้ ก็มีการ เปิดประเทศแล้วนะครับ ก็อาจจะต้อง ดูในเรื่องของการบรรทุกเกินนะครับถ้าเกิดเรือลำไหนที่มีความหนาแน่นมากเกินก็คอยไปเที่ยวต่อไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยที่ต้องช่วยกันทุกฝ่ายนะครับ
อืม
เจ้าท่าเราก็ควบคุมกำกับในลักษณะของการออกข้อบังคับหรือ regulator ไป แต่ว่าความสมบูรณ์ของ การ ก่อให้เกิดความปลอดภัยมันก็ต้องได้รับความร่วมมือแล้วก็ปฏิบัติจากทุกฝ่ายนะครับ
อืม
ครับนะเรื่องความปลอดภัยนะครับขอบพระคุณท่านรองภูริพัฒน์นะครับท่านครับท่านรองอธิบดีกรมเจ้าท่าขอบพระคุณครับ
ครับด้วยความยินดีเดี๋ยวเรื่องปัญหาป้าบุญเรืองเดี๋ยวผมจะรีบดำเนินการแก้ไขปัญหาให้นะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
นะครับท่านครับขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านครับชาวบ้านได้พึ่งพานะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่มีปัญหาครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมก็เป็นเรื่องนโยบายเนาะ